สวัสดีค่ะ อันนี้วันนี้มานำเสนอ มะนาวแป้นพวงดกพิเศษนะคะ เป็นมะนาวพันธุ์พิเศษที่มีเปลือกบางน้ำเยอะ พันธุ์นี้เปลือกบางน้ำเยอะกลิ่นหอมเมล็ดน้อยนะคะ เหมือนกับแป้นลำไพนะคะ เหมือนกับแป้นลำไพแต่ว่าจะออกลูกดกกว่า พวงหนึ่งก็จะประมาณสี่ลูกถึงหกลูกสิบลูกแล้วแต่การบำรุงนะคะ อันนี้นะคะเป็นมะนาวแป้นพวงดกพิเศษนะคะ อันนี้เป็นขนาดเข่งสิบสองนิ้ว ราคารุ่นนี้ต้นละ สี่ร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เรามีอีกรุ่นเล็กกว่านี้นะ รุ่นเข่งแปดนิ้วต้นละสามร้อยบาท แล้วก็จะมีเข่งสิบนิ้วต้นละสี่ร้อยบาท เป็นมะนาวเปลือกบางน้ำเยอะพันธุ์นี้แนะนำให้ปลูกไว้ที่บ้านนะคะ เป็นโรคน้อยนะคะ เป็นแคนเกอร์น้อย เปลือกบางน้ำเยอะเม็ดน้อยกลิ่นหอมมากๆ ปลูกไว้ติดบ้านติดสวน หรือว่าจะปลูกขายก็ได้นะคะพันธุ์นี้ รุ่นนี้มีไม่เยอะแล้วนะ คนไหนสนใจก็ทักเข้ามาได้นะคะ มะนาวเปลือกบางน้ำเยอะแป้นพวงดกพิเศษค่ะ มะนาวแป้นพวง